สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำกับดักแมลงวันทอง แบบเข้าไปแล้วออกค่อนข้างจะยากนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ คือขวดน้ำขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ อีกขวดหนึ่งนะครับก็ประมาณลิตรกว่าๆนะครับ มีคัตเตอร์นะครับ มีเมจิก มีลวดสำหรับร้อยด้ายนะครับมีด้ายตะเกียบแล้วก็ใบกะเพรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ จะเจาะรูสามเหลี่ยมนะครับ สี่รูของขวดขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะครับตอนนี้ผมได้เจาะไว้แล้วนะครับจะเจาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาฝาออกนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เมจิกนะครับ เพื่อจะหมายนะครับตรงที่จะเจาะ ขวด ตัวนี้นะครับดูนะครับ รอยครับ เจาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมายไว้นะครับเพื่อเจาะรู ร้อยเชือกแขวนนะครับ นะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ลวด นี่นะครับ แต่แล้วก็เราก็มาตัด ตะเกียบนะครับ ตะเกียบไม้ไผ่ที่เราใช้ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประมาณนะครับประมาณเอาว่าใจมันหย่อนขนาดไหนนะครับ คอยดูนะครับ เสร็จแล้วก็ผูกนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับใช่ไหมครับ ส่วนปลายด้านนี้เราก็จะผูกด้วย ใบกะเพรานะครับ นี่นะครับ ขยี้ขยี้นิดหนึ่งนะครับให้มีกลิ่น กลิ่นฉุนมันก็จะออกมานะครับ เราก็กะให้มันหย่อนที่ ที่ขวดตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ มัดไว้นะครับ มาเรียบร้อย เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปในขวดนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ เข้าไปนะครับ อยู่แล้ว เสร็จแล้วก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ใส่น้ำเข้าไป ประมาณสัก สองสาม เซนนะครับจาก ก้นขวดนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้อยู่ใต้ต้นไม้ ดอกไม้ผลของเรานะครับส่วนปลายด้านนี้เราก็ ผูกส่วนที่เหลือนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันหย่อนลง น้อยเกินไปนะครับให้มันหย่อนลงขนาดนี้เราก็เลื่อนนะครับเลื่อนเชือกลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแขวนนะครับ แมลงวันทองเมื่อได้กลิ่นมันก็จะเข้ามาเข้ามากินใบกะเพรา เสร็จแล้วมันก็ ถ้าตัวไหนมันดิ้น มันบินนะครับอาจจะตกลงไป ที่น้ำนะครับบางตัวมันก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปอยู่แถวๆนี้นะครับ มันก็หาทางออกยากนะครับ สุดท้ายมันก็จะตายนะครับ ทำง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะครับ ผมจะพาไปดู ชุดที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับชุดหนึ่งนะครับ แต่ผมได้ใส่ขวดหลายขวดนะครับต่อไปเรื่อยๆให้แมลงวันทองให้มันไต่เข้าไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ผมทำแบบ พอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆจะเอาขวด มาต่อไปอีกนะครับ ก็ต่อได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ผมจะพาไปดูชุดที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ชุดกับดักตัวนี้เป็นชุดกับดักที่ผมทำก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อแมลงวันทองเข้าไปแล้วก็ กินใบกะเพราตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วบางตัวมันก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนนะครับ สุดท้ายก็จะมาตายอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ตาย อีกสักหน่อยก็คงตายแล้วล่ะครับ เมื่อมันตายแล้วผมก็จะเก็บสะสมนะครับ วันละ ห้าสิบหกสิบ ตัวนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่คือแมลงวันทองที่ผมเก็บสะสมได้นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ชมพู่บ้านผมไม่มีเน่าเลยนะครับปีนี้ ดูสิครับ กำลังสุก ดกมากนะครับ เพราะว่าแมลงวันทองโดนผมกำจัดไปเยอะเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ